จ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุคนเนาะจ้าเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ารับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้าปั่นจักรยานคือเก่าจ้าเพื่อนๆสูบโอโซนธรรมชาตินิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ออกกำลังกายแล้วยาม <laughs> กลางคืนมาพ่อนอนหลับจ้าเพื่อนๆอยู่ต่างแดนนี่คือ ต้อง ช่วยเหลือตัวเองในหลายๆด้านจ้ะเพื่อนๆเว้าแอบเว้าแล้วอีกก็กราบขอโทษด้วยจ้ะ คือหนึ่งความเครียดก็หลายจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า เครียดกับ คิดถึงบ้านจ้ะเพื่อนๆคิดฮอดหลานนะคะที่เคยน้ำเคยเว้าให้ฟังเนาะจ้ะว่าช่วงน้ำไปที่น้ำบ่ได้ลงคลิปก็คือน้ำไป หลานป่วยเนาะจ้ะหลานคนโตเนาะค่ะ น้องเขาปั่นนะคะเพิ่นป่วยแล้วก็ต้องพาหลาน อยู่โรงพยาบาลเกือบสี่เดือนจ้ะเพื่อนๆแต่ว่ากลับมาเยอรมันก็ คิดจ้ะเพื่อนๆคิดหลาย ก็ เลยต้องช่วยเหลือตัวเองโดยการปั่นจักรยานสูบโอโซนธรรมชาติเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ มาส่องเมืองเห็ดนะจะเป็นเอ่อ มองที่เพิ่น เฮ็ดเอาไว้สำหรับมาไอ ยิงสัตว์ด้วยจ้ะเพื่อนๆมาส่องเบิ่งสัตว์ป่าเนาะจ้ะรู้จ้ะเพื่อนๆพุ่นแนมเห็นแล้วค่ะ ส่องเบิ่งจ้ะเพื่อนๆว่ามีเห็ดโอ๊ยบ่แม่นจ้ะอุ้ยพุ่นจ้ะเพื่อนๆอ๋อ มีหยังก็ส่องไปเด้อจ้ะเพื่อนๆตามจริงก็อยากมาเฮ็ดเก็บเห็ดแล้วค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นเห็ดไข่เป็นประจ้ะเพื่อนๆนี่ค่ะ โดยส่วนตัวเคยเคยเห็นอยู่นะคะแต่ว่า ยังบ่ทันได้เคยเก็บกินจากเพื่อนๆก็มีเพื่อนๆเพิ่นผู้ใดเพิ่นชินแล้วเนาะจ้ะเพิ่นก็ จะเก็บไปกินค่ะเพื่อนๆนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจอนจะไปเก็บ ไปรับประทานหรือว่าไปกินกะถ่ายรูปโพสต์ถามหมู่เบิงเนาะจ้ะเพื่อนๆโดยความรักและความห่วงใยจ้ะเห็ดบางชนิดอยู่นี่กะมันก็บ่ได้ตรงคือบ้านเฮานะคะ อันนี้เป็นเห็ดไข่จ้ะแต่ว่าน้ำยังบ่ทันเคยกล้าเก็บไปกินจ้ะ เพื่อนๆป่าแห้งๆจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีเอ่อ เพิ่นพากันเอ่อไปตัดไม้เนาะจ้ะน้ำก็เลยบ่กล้าย่างเข้าไปอีกจ้ะเลยกลับมาบ้านนะคะ ก็เลยมา ถ่ายอ่าสตรอเบอรี่จ้ะลงแรงจ้ะ ลงฤดูแม่จ้ะนี่ค่ะ มาส้มสวนจ้ะเพื่อนๆเว้า เว้า การเล่นเนาะจ้ะแชร์ประสบการณ์นะคะอันนี้ มันหลงฤดูมาเด้อจ้ะ หน่วยเพิ่น กะสิบ่ใหญ่ปานใดจ้ะเพื่อนๆ แดดส่องจ้ะ นี่ค่ะ มันเป็นผลไม้ปลอดสารนะจ๊ะเพื่อนๆ น่าจะได้เก็บกินจนกว่าผลละจ้ะเพื่อนๆ หนาวจะมาจ้ะ ผักแพรวจ้ะเพื่อนๆ น้องที่เพื่อนมาอันอยู่น้ำนะคะเพื่อนๆที่เพื่อนมางานโซแฟนเพื่อนเนาะจ้ะ เพื่อนเป็นคนเอ่ออุทัยนะคะ เพื่อนกินดีดี น้ำปลูก น้ำเฮ็ดลาบเก็บไปให้เพื่อนกินก็ลาบเพื่อนว่ามันหอม ตัดออกเพื่อนก็แตกออกมาเรื่อยๆจ้ะ อากาศร้อนนะคะบ่ได้รดน้ำเพิ่นมันก็เลยบ่ค่อยจะ งามปานใดจ้ะ เหี่ยวๆด้วยจ้ะเพื่อนๆผักเพราะว่า อากาศร้อนจ้ะ กระถิน แก่แล้วจ้า จะได้กินแล้ว ผักบุ้งก็ตัดไปแท่งออกมาใหม่แล้วจ้ะ เก็บกินไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ จนกว่าหนาวจะมาเพิ่นจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ พี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ <laughs> หลอดชีวิตจ้ะนี่ค่ะออกหน่วยแล้วค่ะ มีดอกตะมุตะมิแล้วค่ะ เห็นผลผลิตก็ชื่นใจนะคะคนไทยไกลบ้านเนาะจ้ะ เพื่อนๆ ปลูกผัก พ่อใด ลดค่าครองชีพจะอีหยังกับแพงนะคะ มีอยู่สองต้นนะคะในกระถาง อันนี้เป็นพริกไอ้หน่วย หน่วยปุ่มๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นพริกอ่า พริกอ่าแถวแถวบ้าน Nam มันจะเอิ้นบักพริกใส่เดือนเนาะจ้ะ บ้านเพื่อนๆเอิ้นพริกหยังเขียนมาใต้คอมเมนต์เลยจ้ะ จ้ะเพื่อนๆทั่วเพิ่นก็เออเริ่มออกดอกออกหน่วยแล้วจ้ะ ถั่วหลงไอ้ถั่วเหลือมาต้นหนึ่งนะคะ เพิ่นแตกไอ้ ยอดออกจากเพื่อนๆเป็นพุ่ม ใหญ่เติบอยู่จ้ะถ้าเพิ่นหมากเร็วก็ น่าจะได้ เก็บกินอยู่จ้ะเพื่อนๆถ้าหนาวบ่มากก่อนนะคะ นี่จ้ะ เป็นบักทั่วพุ่มนะคะที่ Nam ซื้อเมล็ดมาจากบ้านเฮาจ้ะ เป็นครั้งแรกเลยจ้ะที่ลองปลูกถั่วพุ่มนะคะ แล้วเพิ่นออกมาแบบนี้ Nam คิดว่าแต่เพิ่นจะ บ่บ่มียอดนะคะน่าจะเป็นพุ่มๆออกมา แต่ที่ไหนได้เพิ่นกะข้านข้านเครือคือกันกับปักถั่วฝักยาวเลยจ้ะ หรือ Nam เข้าใจผิดกับบ่ฮู้เนาะจ้ะเพื่อนๆ ใบแมงลักงามหลายจ้ะ มักมาเด็ดดอกมันเด้อจ้ะเพื่อนๆเพื่อบ่ให้อ่า อาหารมาเลี้ยงอ่า ดอกเนาะจ้ะให้ใบเพิ่นมันใหญ่นะคะ Nam ว่าสิตัดหลายมือแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ว่า ยังบ่ทันได้ตัดจักเทื่อจ้ะ ม้วนที่ตัดไปแล้ว Nam ก็ฟิตเอาไว้แล้วจ้ะแล้วก็ไปแบ่งหมู่นำ แต่ว่าที่เพื่อนๆเห็นนี่ว่าสิตัดก็บ่ได้ตัดจักเทื่อจ้ะ